สวัสดีครับเดี๋ยวผมจะพามาดูตัวตัวตัดกระจกกันนะฮะมารีวิวตัวนี้เลยโดยเฉพาะนะครับตัวนี้เป็นของแท้ด้วยนะครับก่อนใช้งานนะครับต้องพยายามจุ่มน้ำมันลงไปก่อนนะครับให้ลูกกลิ้งมันวิ่งนะครับ แล้วก็ตัดกระจกตัดกระเบื้องตัดขวดอะไรต่างๆตัดขวดนะครับผมใช้กล่องธรรมดาเลยนะครับเรียบๆแบบนี้เลยนะครับ เสร็จแล้วก็ หมุนตัวนี้หมุนหมุนหมุนพยายามชิดซ้ายไว้นะครับหมุนตรงมันจะแฉลบออกนะครับบางท่านที่อยากจะทำอยากจะตัดขวดใช้งานเองทำใจการอะไรต่างๆนะฮะเอามือด้านซ้ายหมุนนะครับเอออยากได้ตรงนี้นะครับพอดีมีสติกเกอร์เหลืออยู่ นะฮะกรีดกรีดนะครับอย่างแรกก็ทำให้มันมีเส้นด้านนอกก่อนเอ่อได้เรียบร้อย ผมใช้หกเหลี่ยมนะครับ หกเหลี่ยมเพราะว่ามันจะไม่ติดตรงคอขวดนะครับแล้วก็ไปเคาะด้านในเอา เนี่ยขวดว่างๆหาได้เยอะแยะนะครับ ก็ไปเรื่อยๆนะครับเนี่ยเข้าตรงกลางหลังเส้นมัน จะออกแล้วครับ
เสียงบอกแล้วเสียงบอกแล้ว
อืมเสียงเสียงเปลี่ยนแล้ว อ่าตัวตัดขวดเห็นไหม เดี๋ยวไปดูตัวตัดเพิ่มเติมนะครับ ขีดได้หลายอันเลยตัวนี้นะครับจุ่มน้ำมันก่อนนะครับ
ต้องรับด้วยนั่นก่อนนะ
เสร็จแล้วก็ไปเคาะ ก็ไปเรื่อยๆนะครับ
ข้างนอกไม่ได้
ไม่ได้ครับ
อ๋อแสดงว่าลองมาแล้วเนาะไม่ work ไม่ได้นะ
เนี่ยเห็นไหมฮะ จะได้แก้วแล้วเอาอีกขวดนึงนะครับเดี๋ยวผมจะไปตัดกระจกตัดกระเบื้องให้ดูอีกทีนึงนะครับ เดี๋ยวจะลองขวดวันนี้นะครับ ฝึกหัดได้นะครับ ขวดหาได้เยอะแยะนะครับ ติดแค่รอบเดียวนะครับแล้วก็หย่อนไปด้านในนะครับ แล้วก็ไปเคาะเคาะกลางกลาง อย่าให้เรียบๆเลยเคาะเบาๆนะครับแต่นี้ผมจะเคาะแรงมานิดให้ดูนะครับ
เฮ้ยเร็ว
เพื่อจะได้เร็วขึ้น ออกแล้วเห็นไหมเรียบเป๊ะเลยครับ
เปี้ยเลย
ถ้าใช้กระดาษทรายลบอีกทีหนึ่งหรือว่าจะสั่งใบเพชรก็ได้ของผมก็จะมีตัวใบเพชรนะครับประมาณร้อยหนึ่งตัวใบเพชรนะครับเสร็จแล้วก็ลบขอบแบบนี้ก็ได้
ใช้กระดาษทรายรับอีกที
เห็นไหมฮะ เนี่ย แต่เกิดเราอยากให้สวยงามอะไรต่างจะทำจำหน่ายอะไรต่างนะครับหรือว่าอยากได้แบบก็ใช้ตัวแท่นตัวนี้ เอ่อที่นี่ก็มีตัวแท่นสามร้อยตัวนี้ร้อยหนึ่งนะครับก็คือผมก็จะติดตั้งกันแบบนี้นะครับใช้งาน ให้ตัวเกียร์ นะครับแล้วก็ลบมุมอะไรต่างอย่างเงี้ย เอ่อเร็วขึ้นมากนะครับเกียร์ขอบในก็ใช้แบบนี้ ใช้งานเราก็จะได้แก้วใช้งานแล้วครับ นะฮะเรียบเลยแบบนี้ อุปกรณ์ส่วนตัวตัดนะครับเดี๋ยวผมไปดูตัวตัดอื่นให้ดูนะครับ เอ่อเก็บแก้วตัวนี้ก่อน มีงานกระเบื้องนะครับ แบบนี้ฮะกระเบื้องแผ่นใหญ่ๆเอ่อพวกกระเบื้องแกรนิโต้อะไรต่างๆที่เราจำเป็นแบบว่าต้องการเอ่อยี่ห้อดีๆอะไรต่างๆนะครับตัวนี้เลยนะครับ กรีดให้เป็นรอยแบบนี้นะครับเสร็จแล้วก็เอาเอาตะปูก็ได้เอาอะไรก็ได้ครับที่มันจะหนุนแบบนี้ได้ครับ เนี่ย เคาะเคาะ แล้วก็กดออกนะฮะก็ออกแล้วอันนี้งานกระเบื้องนะครับ กระเบื้องแผ่นใหญ่นะครับกระเบื้องธรรมดานะครับ อันนี้เป็นเกรด เอ นะครับถือว่าแข็งอยู่นะครับ ตัดงานโค้งนะครับอย่างเงี้ยฮะ อาจจะเอาปากกาล่างไปก่อนนะครับแล้วก็ขีดตามนะครับเอาตะปูรองเข้าไปนิดเดียวนะครับแล้วก็ข่มออกกดออกแบบนี้ ถ้าจะตัดเส้นตรงเราก็ใช้อย่างเงี้ยครับเนี่ยอันนี้ไอ้คือตัดเป็นเส้นตรงนะครับ ด้านนี้ด้านนี้นะฮะ นะฮะ เอาตะปูรองเสร็จแล้วก็กด ไม่เป็นสะเก็ดนะครับ เอ่อเรียบเลยครับ ฝุ่นก็ไม่มีนะครับเสียงก็ไม่ดังนะครับอย่างเงี้ยตัวตัด ถ้าจะคล้องจริงผมก็จะด้านนี้ก็จะเคาะด้านนี้เคาะด้านหลังก็ออกแล้วฮะ ตัวตัดกระเบื้องได้แน่ๆนะครับกระเบื้องขอเป็นหน้าค่อนข้างที่จะเรียบนะครับบางตัวเป็นหน้าซ่าเลยก็จะตัดยุ่งยาก มีห้ามิลนะครับ หนาสุดแล้วที่นี่ <laughs> ปกติตัดได้สิบห้ามิลก็ได้นะครับ ตัดงานโค้ง นะฮะหรือว่าจะใช้ข้อแบบนี้ก็ได้ครับพอนิดนึงเราก็หักออก เนี่ยงานกระจก เคาะด้านหลังอ่ะ เนี่ยที่ผมเอาไปตัดขวดเอ้ยมันมันน่าจะเคาะด้านหลังได้ไหม กระจกหนาแบบนี้นะครับ นี่ฮะ เอาชิ้นงานรองอย่าเป็นตะปูนะครับแนะนำเป็นนุ่มๆเป็นเศษไม้นะครับพลาสติกสายไฟได้หมดเลยครับแล้วก็กดออกตัวตัดนะตัดไม่ไม่ค่อยยุ่งยากเลยใช้ก็ใช้ลูกกลิ้งตัวเดียวกันทั้งหมดเลยนะครับนี่ฮะ ส่วนเรื่องราคานะครับอย่าลืมนะครับแท่งหนึ่งก็อยู่ที่สามร้อยนะครับสามร้อยบาทตัวเจียก็อันนี้อยู่ที่ร้อยหนึ่งตัวเป็นตะไบเพชรนะครับ ส่วนตัวแท่นบางคนต้องการทำงานจริงก็เป็นตัวชุดนี้ชุดนี้สี่ร้อยนะครับเอาตามนี้ละโอเคครับผม